สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะคะก็สิพาพี่น้องนะคะ มาอัปเดตการสร้างรายได้เดียวค่ะพี่น้องมื้อนี้นะคะสิมาบอกว่าอ่าพี่มากบ่ได้จำกัดการสร้างรายได้ของเฮาแล้วนะคะ พี่น้องหลังจากที่เดือนที่แล้วนะคะถูกพี่มากจำกัดการสร้างรายได้ทุกอย่างเลยค่ะใน Facebook มื้อนี้พี่มากก็เอาอ่า ปุ่มแดงๆของเฮาออกแล้วนะคะ สามารถสร้างรายได้เดียวได้ปกติค่ะพี่น้องได้เงินแล้วนะคะ พี่น้องสิพาพี่น้องมาอัปเดตนะคะว่าเฮ็ดกันจังใดนะคะ จึงสามารถกลับมาเปิดสร้างรายได้เรียวได้อีกเทื่อนึงนะคะ พี่น้อง เข้ามาที่จุดสามจุดค่ะพี่น้อง จากนั้นก็เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มา อ่าความช่วยเหลือและการสนับสนุนค่ะพี่น้อง จากนั้นก็เป็นกลุ่มปุ่มข้อความนะคะ ปุ่มข้อความเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นการแจ้งเตือนชั้นค่ะพี่น้อง การแจ้งเตือนชั้นนะคะ แล้วก็ลบคลิปที่มันโผล่อยู่นี่ออกให้เบิดค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ถ่าให้พี่มากถ่าอีกจักเดือนหนึงนะคะ ให้พี่มากแบบเคลียร์ทุกอย่างออกให้เฮานะคะเฮาก็สิสามารถเปิดรายได้เรียวได้ แบบเดิมค่ะพี่น้อง